หนึ่ง ห้ามทำความสะอาดบ้าน คนจีนจะถือว่าการทำความสะอาดบ้านจะเป็นการเอาโชคลาภออกไปจากบ้าน สอง ห้ามซักผ้าในวันตรุษจีน เพราะเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน ดังนั้นการซักผ้าในวันนี้จึงถือเป็นการลบหลู่ท่าน สาม ห้ามสระผมหรือตัดผม เพราะการตัดผมหรือการสระผมในวันปีใหม่ เหมือนเป็นการนำความมั่งคั่งออกไป สี่ ห้ามร้องไห้ เพราะอาจเป็นลางไม่ดีให้เราเจอกับเรื่องไม่ดีและเสียใจไปตลอดปี ห้า ห้ามซื้อรองเท้าใหม่ เพราะคำว่ารองเท้าในภาษาจีนออกเสียงคล้ายกับเสียงถอนหายใจ คนจีนจึงถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี หก ห้ามกินโจ๊ก เพราะมีความเชื่อว่าการกินโจ๊กในช่วงเช้าของวันตรุษจีน เหมือนเป็นการขัดขวางไม่ให้ตัวเองร่ำรวย เจ็ด ห้ามพูดคำหยาบและทะเลาะเบาะแว้ง เพราะอาจจะเป็นการนำโชคร้ายมาให้ตลอดทั้งปี แปด ห้ามเข้าไปในห้องนอนคนอื่น เพราะจะทำให้โชคร้าย เก้า ห้ามใส่ชุดสีขาว เพราะคนจีนเชื่อว่าการใส่เสื้อสีขาวดำนั้นหมายถึงลางร้าย แต่ควรจะใส่เสื้อสีแดง เพราะสีแดงจะนำโชคดีมาให้ สิบ ห้ามทำของแตก เมื่อไหร่ที่มีคนทำของแตกหมายความว่าลางร้ายจะมาเยือน ครอบครัวจะแตกแยก หรือมีคนเสียชีวิต สิบเอ็ด ห้ามใช้ของมีคม โดยเชื่อกันว่าจะเป็นการตัดความโชคดีออกไป สิบสอง ห้ามให้เงินยืม โดยเชื่อว่าหากให้เงินยืมในวันตรุษจีน จะทำให้มีแต่คนมายืมเงินตลอดทั้งปี และหากใครติดเงินผู้